โย่เรามาดูกันครับ
พูดเลยเปื่อยไม่ได้
พูดเรื่อยเปื่อยไม่ได้ครับเรื่องนี้ เรากำลังแคะหูเพื่อเอาขี้หูของ
เฮียบอยเชียงใหม่
พี่ป้อมณเชียงใหม่ ก็ตระกูลสูงศักดิ์ครับหนี้สินไม่มีครับมีแต่เจ้าหนี้อย่างเดียว <laughs> เจ้ากรรมนายเวรยังไม่มีเกิดนะครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดขึ้นก็โชคร้าย <laughs> มา เอาตรงนี้มีขี้หูครับเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดู เพื่อนๆแฟนคลับใจเย็นๆนะครับผมไม่รีบ ลูกค้าก็ไม่รีบถ้ารีบก็คงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ๋อมีสะดุ้งครับ ลูกค้ามีสะดุ้งแสดงว่ายังไม่หลับ ถ้าหลับแล้วจะสะดุ้งไม่ได้ โอ้ ไม่ออกแฮะ โอ้อีกนิดเดียว เอ๊ะมัน ออกนิดเดียวเกือบหมดนี่ไง นี่ไงไอ นี่ เยอะดีไหม ชุบ สีนี่พอๆครับ
ทำไมมันต้องไอนะครับ
ไม่ต้องอายครับเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องอาย <laughs> อายพูดเล่น ตลกตลกไม่รู้เวลาอีกซะแล้ว โอเค หมดแล้วหมดแล้ว ไม่น่ามี เป็นคุยคุยอยู่ เนี่ยปกติ ไอ้ป้อมเอาอะไรไปคุยคุยเขี่ยมันนิ้ว
นิ้ว
เยี่ยมสุดยอด
นิ้วเข้าไปได้เหรอะ
ครับ เขย่า
รูเล็กใช้นิ้วก้อยอะเล็บมันเหรอ
ครับ
เปิ้งอากาศมันถึงระบมอ่ะ
นี่ขนาดนิ้วนะ
ถ้าเป็นลิ้นขนาดไหน
เป็น นั่นไง
อ๋อครับ
โชคดีไม่มีกระดูก
ได้ใช่ไหมแพ้ออกใหม่
เดี๋ยวน้องแคทเข้ามาถูกที่ไหมเนี่ย มา
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ต้องห่วงอันนี้น้ำหล่อลื่นไม่ใช่น้ำยาละลายขี้หู โอ้โห ได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวเราจะใช้สำลีแล้วนะครับท่าน ปั่นนานไม่ใช่ได้ <laughs> ร่องรอยของหูระบม มีสะดุ้งครับ ออกครับออก สบายสบาย ก็ ผงที่เป็นผงผงก็ไหลออกมาด้วย ออก เดี๋ยวจัดการให้ โอเคโอเค ตอนนี้เราจะไปซับที่ตรงขอบหู ถึงแล้วครับ เราก็ขมวดปมมาที่กลางหู แล้วก็ขมวดมาที่โคนหู ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ก็ ขี้หูออก เกือบจะหมดแล้ว ความชื้นเหลือเล็กน้อยเดี๋ยวฉีดเอาความชื้นก่อน ออก ออกหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกัน กลนี้อยู่ โปรเจกต์อะไรสร้างโรงพยาบาลน่ะเหรอ
โรงพยาบาล
ก็ข่าวโรงพยาบาลใหม่ครับ เดี๋ยววันนั้นผมจะทำตัวให้ว่างและผมจะเป็นประธานเปิดพิธีโรงพยาบาลเอง
โอ้ยปากกั้งก็จะแปลงนะมึง
เอามาข้างแปลงบางงาม
เออ
ทำตามใจหลวงพ่อไว้นะเหรอ
อันนั้นเขาจะเป็นอะไรโรงพยาบาลสงฆ์เอ้าเขา ไม่ได้มีแพทย์มาให้คำแนะนำหรือว่าต้องทำห้องไงให้ตรงกับพวกไอ้
พระครูมีพวกสถาปนิกลูกศิษย์ลูกหาง่ายๆมันงานใหญ่มันต้องใช้บริษัทใหญ่ไงพี่แบงค์
อ๋อ อ๋อ
โดนค่าแบบไปเป็นร้อยล้านอ่ะโรงพยาบาลอ่ะ
นั่นสิเนาะ
อย่าแดงกับล้อนี่ไงป้อม จบภายในอ่ะ
อืม
เข้าใจอ่ะ
อืม
ผู้อ่านลูกสาวก็เป็นอย่างเหรอเภสัชเนาะ
อืม
ทุกคนอ่ะเฮโลมาอยู่เนี่ยปกครองอยากเขาต้องเพนป้อม ปูนลงอ่ะลวกแค่เนาะ
อืม
อ๋อตายแล้วตายแล้ว อ๋อ
เล็กก็เขียนโปรเจกต์
เดี๋ยวขอไอ้ก่อน
โอ้ยโทรศัพท์ก็มาเอาไงดิ
ขอดู
นั่นแหละโทรศัพท์
แป๊บหนึ่งนะ โย
ไหนอะ
ม
อืมคือปอมันนี่เนี่ย
ต่อ
ซื้อป้ายแดงเลย
อืม
ไอ้
แต่เนาะเป็นเจ้าแม่ครับจำนำมันเยอะ
อ๋อ
4-5 ปีบันไดได้บ้านหลัง
พี่แบงค์มีรายรับวัน 3,000 5,000อ่ะวันหนึ่ง
เอารถกัน
อ๋อเหรอ
โทรศัพท์เฉยๆอ่ะ
ว้าว
7,000วันมึง
นะ
มันเฉลี่ย5 ปีหลังของมันเนี่ยวันละ7,000อะ ไปคิดที่กินข้าวด้วยกันน้ำพริกเนี่ย
เขากินเพื่อสุขภาพ
อืม
กินมากแล้วมันจะป่วยก็เลยค่อยๆกินเหมือนให้ลูกช่วย ได้
เครื่องปลอมแบบซักไปไหนเนาะขางเนี้ยขนาดเนาะป้อมเนาะ
อืม
ซื้อบ้าน4 ล้าน5 ล้านได้พี่แบงค์สดแล้วอ่ะ
ก็เหลือแหม300,000น่ะ
ปล่อยเงินกู้ในบ่อนโหบ่อนก็อยู่นานเหมือนกันนะ
บ่อนใช้เงินเยอะไงสู้แบบเนี้ยตั้งบูธรับจำนำโทรศัพท์ซื้อขายโทรศัพท์เงี้ยพี่แบงค์ แสดงว่าไอ้แถวบิ๊กซีเซ็นทรัลมันอยู่ได้ก็เพราะอย่างเงี้ยนะ
อ๋อในร้านโทรศัพท์ใช่
อยู่ได้ห้าฮับจำนำแหละ
เนาะ
ร้านทองก็ยังทำงั้นเลยอะ
อืม ร้านไอ้บอยเนี่ย
พี่แบงค์พี่แบงค์
อ่าฮะ
กินเหล้าลีลาวดีนะผมตกใจเลยผมไป4 โมงรถเก๋งจอดเต็มแล้วลูกค้าเต็มร้าน
อืม
มีผมคนเดียวกับเสียอันอ่ะ
อืม
ก็เลยถามพี่ศักดิ์มันอะไรว่าจอดรถเต็มนี่ ของตึกข้างนี่ของร้านทองไอ้อะไรนะไอ้เฮียน่ะ
อืมมาจอดทิ้งไว้
คือพนักงานทำงานในนั้นประมาณ70 คน
อืม
ออกเงินกู้อ่ะใช่ไหมพี่แบงค์
อืม
โอ้โหเฮียนี่แม่งรวยหน้าเลือดเลยอ่ะพ่อไอ้ผินเนี่ยเงินเป็นเล็กเนี่ยพ่อ
อืม
ที่เนี่ยไอ้นี่ฆ่าตัวตายน่ะ
แอนนี่ไหน
ไอ้นี่แฟนเก่าแบงค์ อยู่ตารถ พี่แบงค์รู้จักป้าไอ้นี่ไหมที่ฆ่าตัวตายอ่ะแขวนคอตายอ่ะ
ฮะ ฮะ
อ่า
กูจำไอ้ผินได้ไอ้รูปล้อน่ะ
เออไอ้เก๊กๆเล็ก
โคตรรอเลยน่ะ
เออก็มาล้อ
เอาแล้ว ป้าแอนนี่เขาก็แก่แล้วเขาจะไปฆ่าตัวตายทำไม
ก็เขาคิดอะไรไม่ตกเลยไม่รู้เขาบอกว่าหลานไม่รักไอ้ผินไม่เอาลูกไปให้เลี้ยง ใช่ไหมเขาก็หย่ากับผัวเขาไปอยู่ตึกนั้นใช่ไหม
อืม
ไอ้ผินนี่เพื่อนไอ้เล็กมั้งเหรอ
อะไรวะ
เออ
เออกูเคยหันมันกำ
กูยังกลัวไอ้เหี้ยขับมันเกียร์มึงก็ไปจอดบ้านไหนนี่ปั๊มอยู่ชั้นบนมึง
มึง
บอกใหญ่ดีแขวนคอตายมึงเป็นล้มตาย
<laughs>
เดี๋ยว
ดีแบบไม่ได้เข้าใกล้กันมาสัก3 ปี5 ปีแล้วไอ้เหี้ยมึง
มึงมันแม็กมาแล้ว
เจอผ
มันไม่กู
ี
ไอ้นี่
อืม
กูจำหน้ามันไม่ได้ว่ะยา
อ้วนนั่นแน่อวบๆนั่นแน่
เดี๋ยวจะเจอผีกัน
ไม้คล้องเลยแน่
เออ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 ครับค่ายครับคาแล้วว่ะ
สั่งกินเหล้าร้านไอ้ดิงเอลเทคอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวก่อนนี่เรานินทาคนตายนะบันทึกเสียงอะดีนะเขาไม่รู้อยู่ที่ไหน
กะ
<laughs> ไม่ใช่แอนนี่บรูค
เออแล้วไอ้ ติดบ้านติดหน้านั้นวันนั้นมึงว่าจะเล่าอย่างให้กูฟังวะ
ก็นี่แหละกลายเป็นคนทำงาน70 คนนะ
อ๋อ
พร้อม
เขาออกเงินกู้กันนะฮะนี่
เออเป็นของก็ล้านท้องปล่อยผินมาอยู่ห้านบ้านอยู่ห้านไหนมันก็ซื้อตึกข้างแถมให้ลูกน้องทำงานเป็นเฮดออฟฟิศไง
ทวงหนี้ทางออนไลน์เอาอีก
ตรงนี้ออนไลน์อะกะ
อ๋อ
กลางวันก็ขอมาใจที่จอดรถด้วยกันแชร์กันไง
อืมอืมอืม
เข้าใจเหรอ
อืม
รถเก๋งจอดไป40 คันคุณป้อม
อืม
นี่ครับเห็นไหมหลุดออกมาแล้วคิว ล้างๆเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาล้างๆเดี๋ยวมันก็ละลายที่เป็นเม็ดมันก็จะติดสำลีออกมาครับ
ไอ้ต้นหลาน
ผาทอง
เออซื้อแมคคาเรนกัน
ป่าทอง
จาก27เหลือ17วะ
มือสองอะ
ซื้อต่อธนงลี่อิสลานุกูล
โอ้โหเหี้ย
หมื่นกว่าโลอ่ะ
เฮ้ย
หายไป10 ล้าน แล้วก็ซื้อเว้น ใจไป2,000กว่าโลมั้งหายไปล้าน เบนซ์ GLC แล้วก็อย่างน้อยกับปุตุนเอาสตางค์ไปลง ทวีเฮงอ่ะ
อ่า เข้าหุ่นตัวเองเหรอ
เออไปเข้าหุ้นแล้วก็
เอ้าเจ้ามันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอทวีเฮง
ได้ปันผลมาหลายแสนอยู่นี่เห็นว่าจะซื้อรถให้อย่างน้อยครับ
แล้วบริษัทมันยังทำต่อใช่ไหมนี่
ทำต่อ
ใครมาทำญาติมันกะ
พวกเนี่ยไอ้
เชียงใหม่พวกญาติคนนั่นแหละ
ไอ้อย่างก็ไอ้ บริษัทเนี่ยก็เขาไปต่อเขาเนี่ย
พัฒนสิน
เออพัฒนสิน
สรุปนี่จะเหวยสุขไม่ถึง10 ปีเลยนะ
พัฒนสินเขาควบกิจการเลย
อ๋อ
อย่างนี้พี่แบงค์ทวีเฮงรวยเฉพาะนี่แต่พัฒนสินเนี่ยเขารวยภาคเหนืออยู่แล้วเขาเป็นลูกหลานของณรงค์วงศ์วรรณ
โย อ๋อ
งานลงนี่ถ้าจะมีเป็นหมื่นมั้งก็แบบว่า
เป็นหมื่นล้านโอ้เป็นเกือบจะเป็นนายกป้อม
เออ
สมัยนั้นมันต้องมีเป็นหมื่นแล้ว
เออ
โย
อย่างน้อยก็ 30,000 ล้าน
เดี๋ยวเราจะจบเกมกันแล้ว
ขายเฮโรอีนนะเนาะ
แน่
มาถึงไฟแนนซ์ได้ไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ป่ะบ๊ายบาย
ไม่ไอ้เด็กรุ่นน้องอ่ะมัน